ก็สำหรับเพื่อนๆที่ปรึกษาผมเข้ามานะครับที่ใช้รถสีขาวแล้วจำเป็นต้องจอดตากแดดบ่อยๆ หรือทุกวันเนี่ยนะครับเคลือบเซรามิกกับเราเนี่ยจะชะลอความเหลืองหรือป้องกันการเหลืองได้หรือไม่ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันกัน ยู วี ได้กันความเหลืองได้ แต่ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับแดดบ้านเรามันร้อนเหลือเกินนะครับแต่ที่ให้มาดูเทียบสองสีเนี่ยคือรถใหม่ทั้งคู่นะครับเห็นไหมครับว่ารถแต่ละค่ายเองก็จะมีความขาวความเหลืองที่ไม่เท่ากันตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับสมมติเพื่อนๆใช้รถสีขาวจอดตากแดดบ่อยๆเคลือบเซรามิกไปเรื่อยๆดูแลหลังการขายกับเราไปเรื่อยๆแบบนี้ครับอนาคตผ่านไปสามปีสี่ปีห้าปีไปเนี่ยโดนแดดเล่นงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอกาสเหลืองไหมมีแต่ค่อยๆทีละนิดทีละนิดไม่เยอะนะครับแต่สำคัญตรงที่ความเงาครับมันหมายความว่าคันนี้ใช้งานตากแดดไปเรื่อยๆอนาคตอาจจะมีเฉดสีไปลักษณะเหมือนคันด้านนู้นคันนิสสันเนี่ยแหละอาจจะมีความเหลืองไปดูบ้างนะครับแต่ความเงารู้สึกว่ายังใหม่ยังคงเหมือนเดิมเลยเห็นไหมฮะก็อยากให้เพื่อนๆจินตนาการตามแบบนี้ครับอนาคตเราใช้รถคันนี้ไปเรื่อยๆเฉดสีอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่สำคัญในเรื่องความเงาความสวยเนี่ยยังคงอยู่ด้วยการดูแลหลังการขายของเราเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่ารถดูไม่แย่ครับยังดูสวยไปจอดที่ไหนก็ไม่อายใครนะครับให้ดูแล้วเห็นไหมครับรถใหม่ๆเฉดสีก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับสิ่งนี้อาจจะไม่ต้องไปกังวลไปนะครับเน้นว่าดูแลให้เงาให้สวยไปเรื่อยๆต้องยอมรับว่าเราจอดตากแดดบ่อยอนาคตทำให้สีเนี่ยอาจเปลี่ยนเฉดไปบ้างเล็กน้อยแต่ความเงาความสวยความใหม่ยังคงเหมือนเดิมแบบนี้ไปจอดที่ไหนก็ไม่อายใครแน่นอนครับ